ルームタクト。
เฮ้ยอยากได้ผลปีศาจว่ะโอ้โห Robux ไม่พออีกแล้วช่องมา3 ปี Robux ไม่เคยพอเลยทำยังไงดี ขอแนะนำ C My Shop gift card 1,000 Robux เพียง 270 บาทเท่านั้นทั้งยังมีกล่องสุ่มกระตังที่คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลสายฟ้าตื่น ผลโมจิตื่น ผลเสือ และไอดีกระตังอีกมากมายลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลย สวัสดีทุกคนเลยนะครับในเกม Roblox อีกแล้วนะครับ แบบที่มีชื่อว่า Blox Fruits อีกแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้นะผมก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับในคลิปที่แล้วนะครับ ที่กดไลค์ให้ผมถึง 100 ไลค์นะครับโอ้โหผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ100 ไลค์เนี่ยมันก็มีค่าสำหรับผมนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้คลิปนี้ผมก็อยากจะได้ 100 ไลค์เหมือนกันนะครับช่วงนี้ YouTube มันปิดการมองเห็นช่องผม นะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มผลปีศาจก่อนนะครับ โอเคปะ ในคลิปนี้นะผมจะมาทำการแจกโค้ดใหม่ นะครับ โอเคเดี๋ยวสุ่มผลเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดรูมยังวะ ทำไม เปิดรูมให้ใหญ่ขึ้น
ルームタクト。
แล้วทำการซูมผลกันเลย สปริง เกลือเหมือนเดิม เนี่ยครับก็สาเหตุที่ผมเอาผลโอเปะมาเนี่ย มีคนบอกว่าบางทีผลโอเปะอาจจะเป็น ตื่น หรือว่าอาจจะเป็น revamp ใหม่ นะครับ มีคนไปคอมเมนต์นะผมก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาลงให้มันเฟี้ยวๆดีนะครับก็เลยอ่ะ ใส่นี่มาแทนนะครับ ผลมันเท่จริงนะเว้ยผลผ่าตัดอะ ลูม โดยเฉพาะ skill นี้ ปั๊บ พี่ครับพี่ครับลีลาจังครับจะมากด skill ให้ดูทำไมครับกลูจะเอาโค้ดโอเคครับ ก็งั้นเดี๋ยวเราไปดูโค้ดใหม่กันก่อนนะครับ ว่าโค้ดใหม่เนี่ยได้อะไรกันบ้างเนาะ โอเคครับ โค้ดใหม่ก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับ นี่นะครับจะได้คูณ2นะครับ20 นาทีนะครับโค้ดนี้เนี่ยมาจากคลิป Gamer Robot นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูคลิป Gamer Robot สักนิดหนึ่งละกันนะครับก่อนที่เราจะไป ดูผลปีศาจที่เป็น fan-made นะครับ นี่ นะครับเป็นคลิปกับ
Make sure you guys use it this
Gamer Robot นะ ครับก็
because it expires in 1 week
ในคลิปนี้เขาไม่ได้มีอะไรมากนะครับเขาก็แค่มา PVP นะครับผมมันมีคอมเมนต์หนึ่งครับ มันมีคอมเมนต์หนึ่งเดี๋ยวผมขอหาแป๊บ
Let me get out of there. Okay, okay. Hey, okay, this guy is not coming to play.
นี่ครับ มีคอมเมนต์นี้ครับ คอมเมนต์นี้เขียนว่าอะไรรู้ไหมครับ ผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่พยายามกำลังจะเป็นยูทูบเบอร์
All right, GG.
มาถึงไซโอเลสนะครับในขณะที่พวกเราเนี่ย กำลังรออัปเดต
Okay, hit him with that. Hit those.
<laughs> มีคนกดไลค์ไปถึง 1.5 พันไลค์เลยนะครับ
No.
เดี๋ยวลองอ่านดูนะครับเนี่ย yes กันเต็มเลยนะครับ มีคนเห็นด้วยกันเต็มเลยนะครับ ก็ประมาณว่าเขาจะสื่อว่าแบบว่าไซโอเลสเนี่ยก็คืออยากจะลองพยายามจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับในขณะที่พวกเราทุกคนเนี่ย คือพูดง่ายเลยคือพวกเราทุกคนเนี่ยไม่ได้อยากดูคลิป PVP ของไซโอเลสเว้ยแต่อยากได้การอัปเดตหรือการ spoil มากกว่านะครับอันนี้คือเขาจะสื่อแบบนี้แต่ผมก็ ไม่ได้อะไรนะผมก็ดูได้นะครับก็สนุกดีนะครับแอดมินมาสู้ นะครับโอเคครับต่อไปเดี๋ยวไปดู fan-made กันดีกว่า อันนี้จะเป็นผลปีศาจที่เป็น fan-made นะครับใครจะชนะนะครับระหว่างเกรดวัน กับ Asset อะไรเนี่ย Acceleration เดี๋ยว Acceleration นะครับ ทุกคนว่าไหนผมว่าน่าจะผมขอโหวตเป็นเกรดวันเกรดวันนำมา 58.5% นะครับนี่ครับในรูปขวานะครับมีคนมโนนะครับ มโนว่ามันคือโอเป V2 นะครับแต่จริงๆแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นแค่ fan-made นะครับจาก คนใน Twitter นะครับแล้วลิปปินดาเนี่ยเขาแค่ไปก๊อปมาลงให้ทุกคนดูนะครับเขาก็ได้ให้เครดิตไว้ด้วยนะครับนี่ ครับทุกคนจำผล Celestial ได้ไหมครับ นี่ครับก็คือเรื่องสังสาระในการ์ตูนเรื่องนารูโตะนะเขาทำมาตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาปีที่แล้วแล้วนะแต่ทางลิปปินดาเพิ่งเห็นนะก็เลยเพิ่งแชร์มาให้เราได้ดู นะมีบอก skill อะไรนะ อาจจะเป็นคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจหรือเขาอาจจะทำแบบนี้หรือเปล่าวันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาแบบ อนาคตเนี่ย Blox Fruits เนี่ยยังเป็นวันพีซอยู่หรือเปล่านะหรือจะออกทะเลหรือเปล่าอันนี้ผมก็ ไม่รู้นะครับเอ้ยวันพีซก็ออกทะเลอยู่แล้วนี่ หมายถึงว่ามันจะออกเป็นเรื่องอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ นะครับก็มาโหวตกันได้ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกทุกคนนะครับ ใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมได้ผลถาวรนะครับแนะนำว่าให้กด follow ช่องไซโอเลสไว้นะครับเมื่อ 5 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยได้มีกิจกรรมนะครับสามารถเข้าเซิร์ฟได้700 คนนะครับ เดี๋ยวเราน่าจะได้ดูคลิปของไซโอเลสกันเนาะส่วนตัวผมเนี่ยไม่ทันนะครับเมื่อ 5 ชั่วโมงที่แล้วผมกำลังตึงใน Valorant อยู่ <laughs> นะครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้